สวัสดีนะคะ ดิฉันนางสาวพรวีทองฤกษ์รหัสนิสิตหกสี่หนึ่งศูนย์สามหนึ่งหนึ่งสี่สามค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาเฉลย ข้อสอบข้อที่ห้าแล้วก็ข้อที่หกนะคะ เริ่มจากข้อที่ห้าเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเขาบอกว่าให้สร้างส่วนของเส้นตรง เอ บี และ เอ ซี ให้ยาวพอสมควรให้ แล้วก็สามารถปรับขนาดได้นะคะ ก็จะเริ่มสร้างจาก <coughs> เอ บี เลยค่ะ เอ บี B R ซี ดี ด้วยเลยนะก็จะ ก็จะได้มาสองเส้นนะคะ แล้วก็ตั้งชื่อให้ เอ บี แล้วก็ ซี ดี นะคะ ก็ ซี ดี ให้สามารถปรับขนาดได้ก็ อ่าขนาดได้นะคะ อันนี้ก็ปรับได้เช่นกันค่ะ โดยจะวัด วัดความยาวไว้ก่อนเลย วัด ความยาว ระยะทาง แล้วก็ ซี ดี มันวัดระยะทางโอเคค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ให้สร้างรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน <coughs> โดยที่ความยาวของเส้นทแยงมุมทั้งสองเส้นเนี่ย มีความยาวเท่ากับ เอ บี แล้วก็ ซี ดี นะคะ แล้วก็เส้นทแยงมุมตัดกันที่จุด G โอเคค่ะ ก็จะเริ่มสร้างเส้นทแยง เออ สร้างเส้นทแยงมุมนะคะ ด้วยการ อ่า แบ่งครึ่งเส้น เอ บี ก่อนนะคะ เราจะเริ่มจาก อ่า เส้นทแยงมุมที่มีความยาวเท่ากับ เส้น เอ บี ก่อน ค่ะ ก็สร้างจุดกึ่งกลางนะคะ แล้วก็ สร้างส่วนของ เส้นตรงนะคะ แล้วก็ เอาจุดนี้ยึดเป็นจุดตัดนะคะ ของสี่เหลี่ยมด้านขนาน ค่ะ แล้วก็สร้างเป็นวงกลมขึ้นมานะคะ ค่ะ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ อ่า ให้มีจุดจุดหนึ่งอยู่บนวงกลมเพื่อที่จะสร้าง อ่า เส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ ก็สร้างเส้นตรงแล้วก็ทีนี้ทำเป็นจุดตัด แล้วก็สร้างส่วนของเส้นตรงขึ้นมา หลังจากนั้นนะคะ ก็ซ่อน เราจะซ่อนอันนี้ก่อน ค่ะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็น เอ่อ เส้นทแยงมุมที่มีความยาวเท่ากับ ซี ดี ก็ใช้ขั้นตอนเดียวกับ <coughs> การสร้างวงกลมเลยค่ะ ก็สร้างจุดกึ่งกลาง แล้วก็ สร้างส่วนของเส้นตรงนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นใช้จุดจุดเดิม เพราะว่าเส้นทแยงมุมเราตัดกันที่ จุดเดิมนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นวงกลมที่มี รัศมียาวเป็นครึ่งหนึ่งของ ซี ดี แล้ว แล้วเราก็ทำวิธีเดิมก็คือ อ่าประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ อันนี้ก็ สร้างเส้นตรง สร้างเส้นตรงเพื่อหาเส้นผ่าศูนย์กลางที่มีความยาวเท่ากับ ซี ดี นะคะ จุดตัด ค่ะ แล้วก็สร้าง อันนี้เป็นส่วนของเส้นตรง ซ่อน ซ่อนเส้นตรงนะคะ แล้วก็ทางจากนั้นก็ซ่อนวงกลม ที่มีรัศมีเท่ากับ เอ บี และ ซี ดี ด้วย ซ่อนวงกลมนะคะ หลังจากนั้น สร้างเส้นส่วนของเส้นตรงที่เป็นด้านแต่ละด้านของสี่เหลี่ยมด้านขนานค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้โอเคมาตั้งชื่อตามโจทย์ค่ะก็จะเป็นค่ะ เอาจุดตัดก่อนก็คือตัดวิธีนะคะ P Q อันนี้ก็จะเป็น R S นะคะ ค่ะ ก็โดยที่ โอเค จะมาเช็คแต่ละตัวนะคะ เริ่มจากเส้นตรง ส่วนของเส้นตรง พี อาร์ ก่อน ค่ะ เราก็จะเห็นว่า P ส่วนของเส้นตรง พี อาร์ เนี่ยมีความยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง ซี ดี ค่ะ ถัดมานะคะ อีกอันนึงก็คือ คิว เอส อีกเส้นหนึ่งก็คือ คิว เอส ค่ะ แล้วเราก็จะเห็นว่าส่วนของเส้นตรง คิว เอส มีความยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง <coughs> เอ บี ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็โจทย์เขาให้เช็คว่า P อ่า พื้นที่สามเหลี่ยมของ พี เอส ที เนี่ย มีพื้นที่เป็นอย่างไรกับ พี คิว ที นะคะ ก็เราก็จะมาหาพื้นที่เลย ก็จะได้เป็นว่า พี เอส ที มีพื้นที่เท่านี้นะคะ แล้วก็ พี คิว ที ก็มาเช็คนะคะกับสร้างบริเวณภายในก่อน แล้วก็การวัดพื้นที่นะคะ ก็จะได้ว่าสามเหลี่ยมทั้งสองรูปเนี่ยมีพื้นที่เท่ากันค่ะ ค่ะ ถัดมานะคะ ข้อหกนะคะ อ่า จงสร้างรูปสี่เหลี่ยมรูคิดนองนะคะ คือรูปสี่เหลี่ยมที่ด้านที่อยู่ติดกันยาวเท่ากันสองคู่ แล้วก็มุมที่อยู่ตรงข้ามกันยาวเท่ากันหนึ่งคู่นะคะ จากตรงนี้นะคะ เราก็จะรู้ว่ามันเป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ แล้วก็อ๋อความยาวของเส้นทแยงมุมทั้งสองต่างกันสี่เซนติเมตรเสมอค่ะ เอาแค่นี้ก่อนก็คือเราจะ <coughs> เริ่มสร้างจากเส้นตรงนะคะ เส้นตรงค่ะ เดี๋ยวขอลบ เออขอลบเส้นนี้ก่อนจุดมัน โอเค แล้วก็ตั้งชื่อ ตั้งชื่อ โอเคค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะ อันเราจะใช้เส้นนี้เป็นหลักค่ะ ซึ่ง โอเค เราก็จะเริ่มเลื่อนขนาน อันนี้จุด N นะคะ ออกไปสี่เซนค่ะ อ่า เราก็จะได้จุดนี้เป็น N พาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะได้ อ่า เราก็จะสร้างส่วนของเส้นตรงกัน ค่ะ แล้วก็ซ่อนเส้นตรง ค่ะ หลังจากนั้นเราจะสร้างส่วนของเส้นตรง เอ็ม เอ็น ที่เป็นเส้นหลักของเรา แล้วก็ซ้อมสร้างจุดกึ่งกลางเพื่อที่จะเอาไปใช้สร้างเส้นทแยงมุม ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเขาบอกว่า <coughs> จุดตัดของเส้นทแยงมุมทั้งสองเนี่ยจะแบ่งเส้นทแยงมุมเส้นที่ยาวกว่าออกเป็นสองส่วนค่ะ โดยส่วนที่ยาวกว่าเนี่ยจะยาวไม่น้อยกว่าสองเท่าของส่วนที่สั้นนะคะ จากตรงนี้นะคะเราก็ทำให้รู้ว่าถ้าเราวาดส่วนที่ยาวเนี่ยลากเส้นส่วนที่ยาวโอเคค่ะ เราจะมา อ่าสร้างเส้นทแยงมุมเส้นที่ยาวก่อน โดยใช้วงกลมมาช่วยนะคะ ค่ะ เราก็จะ <coughs> เราก็จะสร้างวงกลมค่ะ หลังจากนั้นขอใช้การเลื่อนขนาดช่วยนะคะ ก็คือจะระบุเวกเตอร์ตรงนี้ แล้วก็เลื่อนขนาดจุดมานะคะ อืม โอเค แล้วก็สร้างส่วนของเส้นตรง เราก็จะได้เป็นเส้นทแยงมุมเส้นที่ยาวมาแล้วนะคะ หลังจากนั้นเขาบอกว่า โอเค เขาบอกว่ายาวไม่น้อยกว่าสองเท่าของส่วนที่สั้น แสดงว่าเราเนี่ยต้องแบ่งเจ้าเส้นเส้นนี้เนี่ยออกเป็นสามส่วน แล้วก็ดูว่าจุดตัดของเส้นทแยงมุมมันอยู่ตรงไหนได้บ้างนะคะ ค่ะ ก็ ก็มาแบ่งก่อน โดยจะให้ โดย อ่า เดี๋ยวตั้งชื่อก่อน <coughs> โอเค ตั้งชื่อเรียบร้อย โดยที่เราก็จะให้จุดนี้เป็นจุดในการย่อขยายแล้วกัน ก็เริ่มจากสี่ส่วนห้าก่อนก็ได้ แล้วก็หันมา กดผิดนะ อืมค่อยๆ อ๋อก็ค่ะ ต้องแบ่ง ต้องแบ่งเป็นสามส่วน โอเค เอาใหม่ โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ค่ะข้อหกนะคะ ให้ร่างรูปสี่เหลี่ยมรูคิดดองนะคะ คือรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านที่อยู่ติดกันยาวเท่ากันสองคู่และมุมที่อยู่ตรงข้ามเท่ากันหนึ่งคู่ทำให้เรารู้นะคะว่ารูปสี่เหลี่ยมนี้เนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว แล้วก็ความยาวของเส้นทแยงมุมทั้งสองต่างกันสี่เซนติเมตรเสมอนะคะก็จะเริ่มจากการสร้างเส้นตรงก่อน ค่ะ เมื่อเราได้เส้นตรงมาแล้วก็ตั้งชื่อนะคะ หลังจากนั้น เนื่องจากเส้นตรงเนี่ยมันห่างกันสี่เซนติเมตรเราก็จะทำการเลื่อนขนานจุด Q นะคะ มาสี่เซน ค่ะ แล้วก็เราจะได้จุด Q พามมานะคะ หลังจากนั้นเราก็จะสร้างส่วนของเส้นตรงนะคะ ซึ่งตอนก็จะเป็นเส้นแทงเส้นยาวของเรา แล้วก็ อ่าซ่อนเส้นตรง แล้วก็อย่าลืมสร้างเส้นสั้นที่สั้นเส้นที่สั้นกว่าคือเส้น พี คิว ค่ะ แล้วก็เราจะสร้างอันนี้ไว้พลางนะคะ จุดกึ่งกลางเพื่อที่จะให้ช่วยในการสร้างรูปสี่เหลี่ยมต่อไปค่ะ แล้วก็เราจะมาเริ่มจากสร้างเส้นทะแยงมุมเส้นยาวก่อน โดยจะใช้เรื่องวงกลมมาช่วย สร้างวงกลมนะ แล้วก็ขอขอใช้การเลื่อนขนานมาช่วยในการสร้างเส้นทะแยงมุมนะคะ ก็จะระบุเวกเตอร์ขึ้นมา แล้วก็อันนี้เลื่อนขนานมานะคะ ค่ะ สร้างส่วนของเส้นตรง อันนี้ก็คือ ซ่อนเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นก็บอกว่า <coughs> จุดตัดของเส้นทะแยงมุมทั้งสองจะแบ่งกันเส้นทะแยงมุมเส้นที่ยาวกว่าออกเป็นสองส่วน ทำให้รู้นะคะว่าเราเนี่ยต้องแบ่งเส้นที่ยาวเนี่ยออกเป็นสามส่วนเพื่อที่หาเพื่อที่จะหาส่วนที่ อ่า เส้นทะแยงมุมเนี่ยมันจะตัดกัน เราก็จะแบ่งเป็นสามส่วนค่ะ โดยใช้การย่อขยายนะคะ สามส่วนก็ <coughs> จะเริ่มจาก โอเค แล้วก็ถัดมาเราก็จะได้ออกมาเป็นสามส่วนแล้วนะค่ะ โดยส่วนที่สามารถเป็นไปได้เนี่ย ก็คือจะเป็นส่วนแรกตรงนี้ คือส่วนแรกที่สามารถเป็นไปได้ แต่มันมีเงื่อนไขเพิ่มเติมอีกนะคะ ก็คือเขาบอกว่า ส่วนที่ยาวกว่าเนี่ย จะยาวไม่น้อยกว่าสองเท่าของส่วนที่สั้น แต่ยาวได้ไม่เกินสี่เท่าของส่วนที่สั้นค่ะทำให้เรารู้ว่าเราก็จะใช้เส้นยาวเส้นเดิมนี่แหละ แต่จะแบ่งออกเป็นห้าส่วนเท่าๆกัน ก็เราจะแบ่งห้าส่วนแล้วก็หาส่วนที่มันทับกันนะคะ เพื่อที่จะรู้ว่าเออเส้นทะแยงมุมของเราสามารถ สามารถตัดกันได้ช่วงไหนถึงไหนนะคะ ก็จะแบ่งเป็นห้าส่วนเลย หนึ่งส่วนห้า ค่ะเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ส่วนห้าส่วน ซึ่งส่วนห้าส่วนนี้นะคะที่ อ่าเป็นไปได้เนี่ย ห้าส่วนที่เป็นไปได้เนี่ย ก็จะอยู่ตั้งแต่ส่วนตรงนี้ ถึงตรงนี้ เราก็จะพบว่าส่วนที่ทับกันเนี่ยก็จะมีเป็นส่วนนี้และ ส่วน นี้ ใช่ไหมคะ ก็คือจะเป็นส่วนที่ทับกันอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็จะ ขออนุญาตซ่อนจุดอื่นนะ โอเค เรียบร้อย เราก็ได้ที่สุดจุดในส่วนของจุดนี้ <coughs> จุดนี้แล้วนะ แล้วเราก็จะ อ่า ตั้งชื่อก่อน โอเค แต่ว่า อันนี้ขอเป็น R prime สามตัวนะ จะได้ อ่า ไม่มึน โอเคค่ะ ทีนี้ เรา ก็จะได้ว่า เราก็จะสร้างจุดอิสระ ขอเป็นจุดอิสระจุด จุดหนึ่งนะ จุดนี้ แล้วก็ตั้งชื่อให้จุดด้วย โอเค มันน่าชื่อจุด S นะคะ ค่ะ แล้วก็ทีนี้ เราต้องสร้างเส้นทะแยงมุมเส้นที่สั้นต่อ โดยเราจะใช้จุด S เนี่ยแหละเป็นหลักในการสร้าง ค่ะ ก็ เราก็จะ เริ่มเลยก็ ใช้เส้นนี้ อ่าเราต้อง ลาก <coughs> ลากอันนี้ก่อน ซึ่งเป็นครึ่งหนึ่งโอเค แล้วก็จุดนี้กับเส้นนี้ แล้วก็สร้างวงกลมนะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเลือก <coughs> จุด ศูนย์กลางกับเส้น แล้วก็สร้างเป็นเส้นตั้งฉาก หาเส้นที่ตัดกัน โอเค เส้นที่ตัดกัน ค่ะ หลังจากนั้นก็ <laughs> ก็อย่าลืมลากส่วนของเส้นตรงด้วย โอเค แล้วก็ซ่อน นะ อืม ส่วนส่วนส่วนโอเค ทีนี้เราก็ค่อยๆลากไป สร้างลงเส้นตรง อืมแล้วก็ จะได้แล้วนะคะ แล้วก็จุด S เนี่ยสามารถอ่าเปลี่ยนแปลง ได้ โดยที่อยู่ในช่วงนี้โอเคค่ะ อ่า จากนั้น เราจะมาเช็คว่า ความยาวของ ความยาวที่ด้านที่อยู่ติดกันเนี่ยเท่ากันไหม แล้วก็มุม คู่เนี่ยเท่ากันหรือเปล่า นะคะ อืม เอามุมมุมขอเป็นด้านก่อนละกัน ด้านก่อนนะ โอเค เราก็ได้ว่าด้านแต่ละคู่เนี่ยก็มีความยาวที่เท่ากันนะคะ ถัดมา จะเป็นความยาวเขาเป็นสิ่งที่โจทย์ถามความยาวของเส้นทางยาวงูทั้งสองเส้น โอเค เราจะเลือกขอขอใช้ไอ้นี้ก่อน เพื่อที่จะรู้ว่ามันเท่ากันไหม มันเท่ากันจริงๆไหมอะ อ่า พี คิว ยาวหกจุดเก้าสามแล้วก็ พี คิว prime โอเค แล้วเราก็มาเช็คอันนี้นะ ว่าจะยาวเท่ากันหรือเปล่า ที ยู นะคะ ที ยู ก็อาจจะยาวเท่ากับ พี คิว อาร์ ซึ่งเป็นเส้นที่สั้นกว่าก็จริง แล้วก็ R R prime นะคะ อ่าก็คือเท่ากัน มันเป็น R prime เจอกับ พี คิว prime ก็คือเป็นเส้นที่ยาวกว่า หลังจากนั้นนะคะ โจทย์ถาม อ่า โจทย์ถาม หาผลหารระหว่างความยาว ของส่วนที่ยาวกับ <coughs> กับส่วนที่สั้น โอเค ส่วนที่ยาว ส่วนที่ยาวก็จะเป็น S R prime นะ ส่วนที่ยาว ในส่วนของส่วนที่สั้นก็จะเป็น <coughs> S R เขาถามอัตราส่วนผลหารระหว่างเอ่อความยาวของส่วนที่ยาว ส่วนที่ยาวกับส่วนที่สั้นเราก็จะไปที่เครื่องคิดเลขเครื่องคำนวณเลย ส่วนที่ยาวหารด้วย ส่วนที่สั้นก็จะได้คำตอบเป็น เท่านี้นะคะ แล้วก็แล้วหาลืมเช็คมุมนะคะ ว่ามันเท่ากันไหม มุมนี้ เราก็จะเอาเป็นมุม R T R prime นะคะ มุม R แล้วก็อีกคู่มุมคู่นึงก็คือ R U แล้วก็ R R prime โอเค เท่ากันเรียบร้อยนะคะสำหรับข้อนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ